ใครกูยิงหมดอะ
ไม่ใช่เบอร์ เบอร์ชื่อก็ไม่รู้อีกว่ายิงคนหรือยิงบอท
เดี๋ยวก็หาว่ายิงบอทอีกพี่
บางทีคลิปเราโดนยิงก็อาจจะไปอยู่ในไฮไลท์คลิปคนอื่นแค่เรา
อืม ใช่ช่องอื่นเขาก็ตัดไปลง เอาได้ยิงอะไรได้กูยังไม่บ่นอะไรเลย
มีมานะพี่
มีตี้มานะ
สองปีปะเนี่ย สามปีมั้งเนี่ย
ลงไปเลยพี่
ลงไปเลยนะ
หรือว่าถ้าจบนี่ก็
ลงไป ลงไปเลยพี่
นี่ก็ บุยนะบายบุย
ไม่ตัวขนาดนั้นหรอก ผมไม่ตัวขนาดนั้นหรอกพี่ เจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บแล้วพี่เจ็บแล้ว ไอ้ตัวนึงก็พี่เขามีไล่ฟันพี่ใหญ่เลย
หมดตี้
เขามีไล่ฟันพี่ใหญ่เลยเดี๋ยวพี่เดี๋ยว
หมดแล้วหมดแล้ว ตายแล้วตายแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ตี้
เปล่าไม่ใช่ผมมาผมจะตายแล้วพี่
แอบตัวนี้
อุ้ยเหลือตั้งเยอะหลอดเองอะ
<laughs> ให้ให้ให้
ลองไว้ก่อนเอาพี่ก๊อฟพี่ก่อสาม นี่พี่ผมเก็บเกาะมาแต่ไม่ได้ใช้พี่
เขียวปล่อยไว้งั้นแหละ ถ้าเก็บเราเขารู้เราอยู่
เอาผมจะต่อยฮอเขาเนี่ยพี่เขาไม่เอาฮอบินขึ้นสักทีพี่
ไม่มีควันเข้าควันเข้าโหลด
ไอ้หอบิน อย่าไม่โดนที่ผาย
ไปฮอมา ฮอมา
<laughs> หมดตี
โอ้การ์ด
โอ้โหรออยู่ตั้งนาน
ตุยกระจาย ตกเต็มเลยเนี่ยการ์ดเนี่ย
ใส่แล้วเนี่ยโอ้โหสาดรออยู่ตั้งนาน
เดี๋ยวนะเมื่อกี้มีเขาเขาควันเก็บป่ะพี่
ผมเมื่อกี้ถ้าโดนบ้องนะพี่โอ้โหฮากว่านี้อีกพี่แม่งไม่โดน
ใช่ใช่ใช่ควัน มีควันเข้าทาง เจ็บอยู่ อีกเหี้ย อีกไม่โดน
ฮะ ยังเก็บอยู่เหรอ
หัวแตก
กี่ตัวพี่ ตัวเดียวเหรอ
สองตัว กำลังไปชุบเพื่อน
อืม
หลังหินนี่ โดนไปนัดหนึ่ง แตกอีกนัดหนึ่งแตก
เอาเรียบร้อย
หมดแล้วป่ะ
ยัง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 
หมดแล้วเหรอไม่ต้องไปแล้วมอสเลยเดี๋ยว
มีอีกตัวมีอีกตัว
ไปแล้วมอสอยู่นี่แหละ
อันนั้นบอทพี่อันนั้นบอท
หมดแล้วหมดแล้วพี่หมดแล้วหมดแล้วแหละ
มีอีกมีอีกชื่อ X X X อ่ะ
เป็นบอท
หมดแล้วพี่
เสียงยิงอยู่ตรงนี้พี่
ตรงไหนตรงไหนเดี๋ยวผมจัดการไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องไปพี่ผมจัดการเอง
นั่นไงอยู่ในควันน่ะ
อยู่ในควันเหรอพี่ตรงไหนตรงที่ mark นั้นด้วยได้ป่ะน่ะ
ใช่
ตรงที่ mark ด้วยป่ะ
เอาล่วงล่วงล่วงโดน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 ระเบิดระเบิด
ในควันพี่อยู่ในควัน
อยู่ในควันอยู่ในควัน
เอาไปไหนแล้วอ่ะ
นู่นไงนู่นไง นั้นบอท
อันนั้นบอดป่ะวะ อ๋อไม่ใช่ที่ก๊อฟใช่ป่ะ
ดูพี่
พี วี แอล ไม่ได้เอารถมาด้วย
อุ้ยอุ้ยโทษครับโทษครับ ไม่ได้ตั้งใจแต่เจตนาหน่อยหน่อย
เฮ้ยมีโฮไบมา
มีรถขับมา
ไหนพี่ไหนไหนไหน ผมต้องเก็บเพื่อนเขาอ่ะพี่
เก็บเพื่อนเขาแล้วนะ
เจ็บผมเจ็บไว้เจ็บ ควันขึ้นแล้ว
กบอยู่หลังหิน
ไหนไหนจอดไหนไหนจอดตอนจอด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 ตอนไหน
ติดติด เอาแตก
Teams left. Getting
อะไรอ่ะพี่
ติดก็แตกเลย บอดว่ายน้ำอยู่ตัวหนึ่ง
ผมบอกให้คุณสันบอกให้เขาจอดพี่พี่ยิงเขาตายตกรถเลยอ่ะ เขานี้ใช่ไหม อ๋ออยู่อยู่ดีภาพดำอยู่ดีภาพภาพดำเฉยเลย
นี่ไงขับโฮไบออก
อ้าวเป็นอะไรกันวะ อยู่ดีภาพดำ
Chip terminal is almost ready.
ห้า
เชื่อหน่อยเดียว เอง
Your teammate has been killed.
โอ้หน่อยเดียวเองว่ะ
Get the dog tags and help them return to the battle.
ตั้งแต่ เออตาย ตามที่เรียนมา แบบ
Get the dog tags. The safe zone is collapsing. Dog tags have been scanned successfully. Your teammate will return to the battle when the next revive flight arrives.
หมดเลยเหรอ พี่
ยังยัง
ไม่ยังไม่หมดเลยยังคานอยู่
ตายหมดเลย
ดูภาพผมแม่งดำม่วงชมพูอยู่เนี่ย อ๋อเป็นอีกอย่างละเนาะทีนี้ หรือว่าผมใช้ภาพสูงไปหน่อย เอาละพาพื้นพื้นเริ่มยกครับทีนี้พื้นเริ่มยก พื้นเริ่มยก
Airdrop.
พื้นเริ่มยกครับพื้นเริ่มยกแล้วครับพื้นพื้นเริ่มยก
Airdrop has been delivered.
เก็บได้
อยู่ตรง mark ผมนะพี่อยู่ตรง mark ผมพี่ ออกแล้ว
The safe zone is collapsing. Airdrop.
ตายเลย
บินสูงสูง
ไม่เริ่มติดมาวะ เขาเล่นฟันนะ อยู่อยู่ตรงไอ้นี่ อยู่ตรงนี้สองตัว อยู่ข้างหลังตรงไอ้ไอ้นั่นสองตัว
Cluster strike.
วิวสวยงาม
โดน
Almost ready.
สามแล้วนะสามแล้วนะ โดดลงมาแล้วโดดลงมาแล้ว
ข้างในอ่ะอยู่ข้างในนะ
Trap deployed.
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
โดนโดนโดนข้างหลัง
คุณโดนระเบิดผม
สวยงามพระรามเก้า
พี่รถ เข้าเลยพี่
ที่ผมแม่ง
โอเคโอเค
นันหนึ่งพี่อันหนึ่งอันหนึ่งอันหนึ่ง
แต่
Still return to the battle.
เอา
Your teammate has been killed.
ไม่ตาย
ตัวเดียว แต่ เฮ้ยวิ่งมาแล้วข้างหลัง
อีกตัวพี่ตี
ที่ไปไหนแล้วอ่ะ
หมด
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยไม่ได้ใส่ใจยิงเลยเอ้าแล้วกล่องใครเป็นกล่องใครทีนี้
เก็บไปเลย
เก็บเลยพี่เก็บเลยเก็บเลย
เข้าวงไปเก็บ ไม่ห่อหรอก
ไม่ผมเห็นเป็นปืนทองเฉยๆก็กินข้างบนเปล่าๆไม่มีอะไร
หายพี่เอาโพสหาย
เฮ้ยที่มีคนเปิดตั้งแต่เมื่อไหร่วะ
มีฮอเข้าเลยพี่นะ จะเอาเหรอ
พี่เอาเลย ลุงแม่งทำงาน
Cluster strike incoming.
รวมสอง
วิ่งออกวิ่งออก หน้าพี่นะ
ไปที่ตามตามเลย
หมดตี้
อ๋อ อ๋อ สั้น เปิดมาแล้ว
โอ้โห